โอแทแรแรมแทแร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 มโอโอ นะครับปรบมือหน่อย
พระอาจารย์ครับผมอยากสัมภาษณ์น้องท่านหนึ่งนะโดนใจมากอาชีพ
พ่อทำอะไร
พ่อทำอะไรพ่อทำอยู่บ้าน อาชีพอะไรทำงานหรือว่า
จะไม่เอาน้ำ
พ่อเสียชีวิต
เอา แม่เอาแม่
แม่หนูล่ะ
เหมือนชีวิตที่ ไม่มีที่พึ่งอยู่ราชแต่พระอาจารย์เขาพอรู้ น้องคนนี้เนี่ย พ่อเสียชีวิต แม่เขาก็ที่เมื่อวานมาขอโทรศัพท์โทรไปยังลูก โทรไปหาแม่เอาแม่เป็นอะไร แม่พิการมา10 ปีแล้ว เดินไม่ได้ เราจะได้ฟังความรู้สึกของเขา อาคำว่าถามน้อง ว่าแม่เป็นอะไรนะแม่เป็นอะไรแม่น้องเป็นอะไร ฮะ
น้องไม่กล้าพูดครับ
ทำไมไม่กล้าพูดล่ะพูดเลยเอาคำว่าพูดเลยบอกพูดความรู้สึกเลยให้เพื่อนๆฟังว่า
น้อง
พี่คำว่าก็เจออย่างนี้เหมือนกันให้กำลังใจน้องในขณะที่เขาเข้ามาตรงนี้
น้องเขาไม่กล้าพูดนะฮะ ชีวิตพี่กับน้องไม่ต่างกันเลย ขออนุญาตที่พี่พูดนะฮะ พ่อของน้องเสียชีวิต ตอนนี้พ่อของพี่ ก็รู้ตอนเสียชีวิต ถามว่าเคยเห็นหน้าไหมไม่ แม่ของน้อง พิการ เป็นโรคอัมพาต แต่น้องก็ได้ทุนเรียนต่างๆได้ทุกทุน ทุนกาชาดเรากาชาดก็ได้ แต่ทำไมน้องถึงมาอยู่จุดนี้ได้ก็สู้ นะครับ พี่ ที่ทำให้น้องหัวเราะ ที่ทำให้น้องมีความสุข น้องอาจจะคิดว่าพี่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง น้องอาจจะคิดว่าพี่พร้อม รวยมีเงิน แต่พี่ ไม่มีนะฮะ ตอนอยู่ม.3 พี่ลำบากสุดๆ ตังค์ก็ไม่มีใช้ คนอื่นเขาได้ตังค์ไปโรงเรียนคนละ20 บาท พี่ได้ไปขอคุณยายได้วันละ5 บาท ถามว่าพอใช้ไหม ไม่พอ ที่พี่เข้ามาเป็นพุทธบุตร พี่ก็ได้เจอแสงสว่าง มีเพื่อนมีพี่ มีน้อง มีหลวงปู่มีพระอาจารย์ที่คอยสั่งสอนที่ให้กำลังใจตลอดมา น้องบางคนเกิดมา แม่ก็ได้อุ้มแต่พี่เกิดมาถูกแม่ทิ้ง อยากให้น้องทุกคนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างครบทุกอย่าง สู้ แล้วก็เรียนต่อไป เพื่ออนาคต และใครที่คิดว่าตัวเอง ยังขาดตรงนี้ อย่าท้อถอย ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ จงสู้เหมือนน้องคนนี้เขาก็สู้ น้องเขาบอกเขาจะเรียนต่อ จนจบปริญญาตรี ถ้ามีโอกาสก็จะเรียนต่อปริญญาโท เขาเลี้ยงแม่เขาดูแลแม่ เขาจะทำให้แม่เขามีความสุขและเขาก็จะสำเร็จในชีวิตอย่างงดงาม อยากให้น้องทุกคนเอา น้องนิวเป็นตัวอย่าง ทำยังไงที่จะทำให้พ่อแม่มีความสุข ทำยังไงถึงตัวเราจะสำเร็จ และก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเราจงสู้ อย่าถอย ดีแล้วที่สมัครเข้ามาเป็นพุทธบุตรเราเปิดโอกาสให้ทุกคน นะครับเราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้กล้าแสดงออก ในทางที่ถูก พัฒนาตัวเองพัฒนาสังคมบ้านเมืองก็จะ ร่มเย็นเป็นสุข
โดดเดี่ยวมาก บ่มีพี่มีน้อง หมู่ก็ได้แต่โทรหาซื่อๆ เราจะได้รู้ความรู้สึกของพี่แช่มว่าจบปริญญาตรีมาเนี่ยทำยังไงถึงจบต่อสู้ปัญหา
สำหรับพี่นะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ ครอบครัวไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกับน้องๆหลายๆคน แต่พี่ก็อยู่ได้นะครับเพราะว่ามีเพื่อน พี่น้องพุทธบุตรนะครับ ตอนนี้พี่ศึกษาอยู่ที่ อุบลราชธานีนะครับ พี่ก็ได้เพื่อนรุ่นสี่และก็พี่พุทธบุตร สำหรับพี่นะครับ พี่ ได้ให้ หลวงปู่ท่านได้ให้โอกาสพี่แล้วก็ เมตตามาโดยตลอด พี่อยู่วัดป่าวัดทิพย์ตั้งแต่เด็ก จนโตนะครับ พี่เห็นหน้าแม่พี่ ครั้งแรกตอนอายุ15 ปี พี่ก็ไม่รู้ว่าอ้อมกอดแม่เป็นยังไงนะครับเพราะไม่เคยสัมผัส ถามว่าเจอหน้าแม่ เคยเรียกคำว่าแม่เต็มปากไหมก็ไม่เคย ส่วนใหญ่พี่จะอยู่กับยายกับตา ตากับยายเป็นคนเลี้ยงพี่มาตั้งแต่เด็กจนโต ตอนนี้ยายพี่เสีย ได้2 ปีแล้วนะครับ ท่าน มีโรคส่วนตัว เป็นโรคเบาหวาน ความดัน แล้วก็ โรคไตนะครับ3 โรค พี่จบปริญญา รับดอกไม้ที่อุบลราชธานียายพี่โทรไปหาพี่ บอกว่าท่านอยากไป แต่ท่านไปไม่ได้เพราะว่าท่านตามองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ครอบครัวพี่เป็นครอบครัวที่ยากจน สุดๆของหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับ พี่รับปริญญาตรี ยายพี่ก็อยากไปนะครับ แต่เราไม่มีรถเหมือนครอบครัวอื่นนะครับไม่มีรถยนต์ พี่ก็ได้แต่อาศัยเขาไป นะครับ ส่วนแต่พี่ก็อยู่ได้นะครับเพราะทุกวันนี้พี่ก็เรียนจบพี่ก็สามารถ ยืนหยัดด้วยตัวเอง มีงานทำ มีหน้าที่การงานไม่ได้มากไม่มายหรอกครับแค่บ้านแล้วก็บ้านที่ดินแล้วก็เงิน ตอนนั้นพี่บวชแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ วันนั้นพี่นั่งคุยกับแกนี่แหละแกถามพี่ว่า ทำไมไม่กลับบ้านทำไมไม่กลับบ้านเรานะครับ พี่ก็เลยบอกแกไป เขียนให้แกอ่านนี่แหละครับบอกว่า มอแมนหมานเฮา เอาให้ข้าเจ้าซะพี่พูดอย่างนี้นะครับ พี่บอกแกว่า พี่จะหาใหม่หาให้แกใหม่ว่าสิเป็นบ้านว่าสิเป็นรถว่าสิเป็นที่ดินแกต้องการอะไรพี่จะหาให้แกหมดภายในระยะเวลา10 ปี พี่ตั้งเป้าหมายของชีวิตพี่ไว้นะครับ35 ปีพี่ต้องมีทุกอย่าง ของชีวิต นะครับ แต่ทุกวันนี้พี่ก็เริ่มมีตังเก็บเริ่มเก็บตังขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มเก็บตังพอมีบ้าง พอให้แกบ้างพอหยิบยื่นอะไรให้บ้าง พี่ขอนแก่นพี่ก็หยิบยื่น เงินส่วนตัวให้น้องขอนแก่นบ้าง อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้น้องบ้างนะครับ หลวงปู่เคยสอนว่าให้เขาไปโลดว่าต้องเสียดาย ตักน้ำออก ตักออกให้หลายให้เขาได้หลายผลกลับมาสิตอบมาหาแทนเขาเองถือเป็นเวลาโดนกระยาแต่สิ่งตอบแทนที่ตอบมาไหนคือมันคุ้มค่า ถามว่าเงินเดือนพี่สูงไหมที่ขอนแก่นมันก็ไม่สูงแต่พี่ทำให้คือ พี่เชื่อมั่นในโครงการพุทธบุตรในอุดมการณ์พุทธบุตร เพราะพี่มีทุกวันนี้ก็เพราะโครงการพุทธบุตรเติบโตได้มาทุกวันนี้ กลุ่มพุทธบุตรแล้วก็โครงการพุทธบุตร สำหรับน้องหลายๆคนนะครับที่ ขาดแคลนด้านทุนทรัพย์ คุณพ่อคุณแม่ ไม่อยู่ด้วยแล้ว พี่พุทธบุตรหลายๆท่านหลายๆคน เขาก็มีครบบ้างไม่ครบบ้างแต่สิ่งที่อยู่ได้ก็คือเพื่อน พี่น้องพุทธบุตร นะครับ พวกพี่มาจากคนละครอบครัวคนละจังหวัดก็สามารถพูดคุยกันได้เพราะว่าเราเป็นพุทธบุตรเราสามารถแชร์ความคิด แชร์สิ่งทุกอย่างเงินทอง สามารถให้กันซื้อก็ได้พี่กับคำมอดไอ้คำว่าไอ้ไส้ มีคำมอดผู้แรก แล้วก็ พี่มีคนเรียกพี่ว่าน้องชายคนแรกก็คือพี่อัว แล้วก็ พี่นนท์พลเยี่ยม ที่บอกว่าเป็นน้องอ่ะเป็นน้องไอ้เด้อ ไอ้ผมมีน้อง พี่ก็ไม่รู้ว่า มันเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจนะครับ ไอ้ไม่เคยคิดว่าอาจจะเป็นต้นแบบของไผได้หรอกไอ้ก็มีเท่าที่มีเห็นเท่าที่เห็นได้ แต่ณขณะที่เขาเห็นไปนั่น น้องหลายๆคนจับตามองเขาอยู่ ว่าเขาสิเปลี่ยนแปลงไปทางด้านใดแต่ไอ้ พี่ก็ไม่เคยรู้หรอกครับว่าขมอดเขาว่าสีเอาไอเป็นต้นแบบเป็นไอดอล เพราะว่าพี่ไร้สาระมาเล่นมาตลอด ไอ้ก็บ่เคยคิดว่าสิเป็นต้นแบบให้ได้ดอกจนมาจุดจุดหนึ่งของชีวิต โอ้เฮากับมีต้นแบบเฮาก็เป็นต้นแบบกับเขาเด็ดตัวก็เพราะโครงการพุทธบุตรสังคมเขายอมรับ สังคมยอมรับส่วนใหญ่ พี่อยู่ขอนแก่นพี่ไปไหนมาไหนพี่ไม่อดตาย ผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักพี่ท่านผู้ว่าท่านปลัดท่านนายอำเภอรู้จักพี่เพราะพี่ประสานงานเกี่ยวกับโครงการพุทธบุตรอยู่ตลอด โครงการพุทธบุตรอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นไปออกทีวี มีโอกาสหน้านะครับผู้ผมก็อยากมา ที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าพุทธบุตร ทำผิดพลาดประการใด หรือว่า ทำให้คณะครูท่านผอ.แล้วก็แม่ครัวลำบากใจ หรือเหนื่อยนะครับ กลุ่มพุทธบุตรเราก็ ขอ กราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงที่บางครั้งอาจจะ แสดงออกด้านวาจาบ้างทางด้านความคิดบ้างหรือให้ ท่านผอ.ไม่สบายใจแล้วก็ขอบพระคุณแม่ครัวนะครับ ที่ทำกับข้าวอุตส่าห์ตื่นแต่เช้าตี 3ตี 4มาทำให้นะครับ ก็รู้ว่าแม่ครัวแล้วก็คณะครูทุกท่านเหนื่อยแล้วก็ ในการมาเข้าค่าย3 วัน 2 คืน
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
อย่าลืม ทุกวัน ความฝันที่ฉันมีมา ต้องไขว่คว้าแม้ว่าล่องลอยตามลม พ่อแม่ฉันวาดฝันสุดสวยน่าชม ต่อสู้ทุกตรม ฟันฝ่า ฉันมาเรียน ย่างเท้าก้าวมา สู่ทางแห่งพุทธบุตร บุตรแห่งพุทธชุดฉันสู่ความเรืองรอง บำเพ็ญตน ทุกคนเป็นเพื่อนพี่น้อง ร่วมประคองมุ่งสู่ความฝันยิ่งใหญ่ พบกันแล้วต้องจากกัน ตามความฝันต้องสู้ สังคมคงอยู่ให้กำลังใจ บุตรแห่งผู้สองมือหนึ่งใจ ไปเถิดชาวพุทธบุตร เราเลือกเดินตามพุทธให้สุดพลังใจ เราจะมาพบกันทันใด ถ้าพี่น้องต้องการเมื่อใด หรือวันเวลาใด ต้องไป
สบตา กันไว้ ดวงใจให้คำสัญญา ด้วยปฏิญญา พัฒนาสู่สายใยฝัน ช่วยกันสานตามต่อเพื่ออาทรกัน เพื่อสายสัมพันธ์สู่วันถึงฝันที่ยิ่งใหญ่
พบกันแล้วต้องจากกัน ตามความฝันต้องสู้ สังคมคงอยู่ให้กำลังใจ บุตรแห่งผู้สองมือหนึ่งใจ ไปเถิดชาวพุทธบุตร เราเลือกเดินตามพุทธให้สุดพลังใจ เราจะมาพบกันทันใด ถ้าพี่น้องต้องการเมื่อใด หรือวันเวลาใด ต้องไป สบตากันไว้ ดวงใจให้คำสัญญา ด้วยปฏิญญา พัฒนาสู่สายใยฝัน ช่วยกันเสริมเติมต่อเพื่ออาทรกัน เพื่อสายสัมพันธ์สู่วันถึงฝันที่ยิ่งใหญ่ เพื่อสายสัมพันธ์สู่วันถึงฝันที่ยิ่งใหญ่
ท้าย โอ้พวกเรา ชาวพุทธบุตร ออกเดินทางไม่มีสิ้นสุด เพื่อสร้างความดี หนึ่งสมอง สองมือที่มี ตราบสิ้นชีวี เพื่อนพ้องน้องพี่ ร่วมแรงร่วมใจ เราจะได้ร้องเพลงม้าพุทธบุตร ร่วมกันเป็นอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะได้เดินทางกลับบ้านโดยตลอดปลอดภัยทุกคน น้องๆผู้หญิงขยับเข้าไปอีกลูกขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีกลูก ขยับเข้ามาลูก ช่วงสุดท้ายแล้วขยับเข้ามา บีบวงล้อมเข้าไปกระชับพื้นที่ ไป พุทธบุตร พุทธบุตรพุทธบุตร ต่อไปซุ้มประตูพุทธบุตรใครผ่านซุ้มประตูนี้ได้ก็แสดงว่ากลับบ้านได้ตั้งแถวเลยครับพ่อ ด้านนอก พวกเรานั่งลงก่อนลูกให้พี่เขาไปตั้งซุ้มประตูพุทธบุตร
โอ้พวกเราชาวพุทธบุตร อ เดินทางไม่มีสิ้นสุด เพื่อสร้างความดี หนึ่งสมอง สองมือที่มี ตราบสิ้นชีวี เพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมแรงร่วมใจ
โอ้พวกเรา ชาวพุทธบุตร ออกเดินทางไม่มีสิ้นสุดเพื่อสร้างความดี หนึ่งสมองสองมือที่มี ตราบสิ้นชีวิตเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมแรงร่วมใจ เราจะฝ่าพายุความเลว เราจะดับเปลวไฟชั่วร้ายเราจะรวมทุ่มเทใจกาย ออกยำไปบนเส้นทางธรรม เราจะจับมือกันก้าวไป เราจะไต่ไปบนภูผา ขึ้นไปปักธงชัยผู้กล้า ประกาศฟ้าข้าคือคนดี โอ้พวกเรา ชาวพุทธบุตร ออกเดินทางไม่มีสิ้นสุดเพื่อสร้างความดี หนึ่งสมองสองมือที่มี ตราบสิ้นชีวิตเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมแรงร่วมใจ